แล้วกินไหมขี้มือคิว ขี้มือคิวเค็มอร่อยไหมคะ
ขี้มือผู้ชายไม่อร่อย
เหรอต้องขี้มือผู้หญิงเหรอ
ใช่
แสดงว่าขี้มือหมอม้ากับขี้มือเจ๊ก็กินได้ใช่ไหม
ใช่
ใช่เหรอ อืม แล้วขี้มือใครอร่อยสุดระหว่างขี้มือยายขี้มือเจ๊ขี้มือหมาม้า กับขี้มือป้าไก่
เจ๊
ขี้มือเจ๊อร่อยที่สุดเหรอจริงเหรอเคยกินแล้วเหรอขี้มือเจ๊
ใช่
กินขี้มือเจ๊เปื้อนอะไรคะ ขี้มือเจ๊เปื้อนอะไรเปื้อนเยลลี่เหรอ
อืม
อืม แล้วไหนบอกว่าขี้มือยายอร่อยที่สุด
ไม่ขี้มือหมาม้าอร่อยที่สุด
ไม่ปฏิดบอกขี้มือเจ๊อร่อยสุดเมื่อกี้
จริงเหรอ
กุญแจกุญแจบ้านน้องข้างไหน
อยากกินไก่
กุญแจบ้านอยู่ที่แม่นี่
อยากกินหมู
หมูอีกใช่ไหมเออเดี๋ยวทำนี้ก่อนนี่นี่นี่หมู
อยากกินหมูอีก
อยากกินหมูอีก
หมูอร่อยไหมคะไม่ฉันเปิดให้ เอาหมูอีกไหม
หมูหมูนุ่มใช่ไหมคะ
เดี๋ยวไปเอาหมูอืมไปเอาหมูให้
หมูนุ่มเนาะน้องไปเอาที่ไอ้นั่นเลยก็ได้
หลังบ้านเหรอ
เออ ถ้าไม่พอนะ
เดี๋ยวไปเอาอันใหม่ก็ได้
อืม